โยโยโยสูงหรือต่ำดีครับตต่นตื่นตื่นตื่นตต้นตต้นทุเรียนเมืองจันทบุรีภูสวย,สวย ลูก1.7กิโลทานด้วยกันนะครับ